ไอเชี่ยนี่ไม่ใช่ Terror Bird นะครับ วิ่งไปไกลนี่ ตายไปซะ ตายไปซะไอ้น้องเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยคิรัวช่วยพ่อด้วย ชิบหายแล้วคุณผู้ชม oh my god เกราะกูแตกอ้ากูตาย เฮ้ยครบแล้วนี่ oh my god ได้ดาบบูปินแล้วคุณผู้ชม มึงขึ้นมามา กู ไม่สนแล้วมึงขึ้นได้ไม่ได้ กูเอาแม่งตรงนี้เลยแล้วกัน อืม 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 เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกๆท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับเข้ามาอยู่กับผมในช่อง WRR ในเกม Ark Mobile อ่าและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือผมได้ทำการ renovate บ้านนะครับผมจากบ้านธรรมดาให้มันกลายเป็นบ้านธรรมดาธรรมดากว่าเดิม <laughs> ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ปรับปรุงอะไรมากนะครับผมก็แค่ขึ้นโครงหลังคานะ แล้วก็ทำให้มันมี layer เล็กน้อยนะ อันนี้คือมันยังใส่กระจกไม่ได้ไงเลเวลเรายังไม่สามารถที่จะเรียนรู้ engram มันได้ เดี๋ยวไปดูตอนสร้างกันเลยแล้วกันครับผม เดี๋ยวตัดเข้า intro เพลงไปดูตอนสร้างกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมไป โอเค มา แล้ววันนี้นะครับผมจะพาน้องๆนะครับผมไปรับภารกิจนี้ครับผมฆ่า Terror Bird นะครับเป็นจำนวนสามตัวนั่นเอง <laughs> บอกเลยว่าภารกิจนี้นะครับ มันจะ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 ให้ดาบ blueprint เรามา ซึ่งจะสุ่ม damage นะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> เดี๋ยวผมพาเจ้าคิรัวลูกรักของผมนะครับ ไปสุ่ม artifact ก่อนแล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปล่าเจ้า Terror Bird กันไปเลย artifact สีเขียวจากคลิปตะกี้นะ คือผมยังไม่ได้เอาไปสุ่มเลยนะ <laughs> อันนี้ก็คือเดี๋ยวเอาไปสุ่มดูก่อนนะครับเผื่อในคลิปนี้เราได้จับตัวอะไรด้วยไง ไป ผมได้มาแล้วยาคนสิบอ่า สำหรับภารกิจนี้นะครับ ภารกิจที่ว่าฆ่า Terror Bird แล้วจะได้ดาบ blueprint นี่จะสักครู่นะสักครู่นะเออเดี๋ยวผมลงไปดูแป๊บนึง จะสามารถรับได้ประมาณเลเวลสามสิบหก สามสิบเจ็ดนี่แหละครับ คือ เนี่ยจะประมาณ สามหกสามเจ็ด นะ แล้วที่สำคัญก็คือเลเวลสามสิบแปด เราจะขี่เพทาโนดอนได้แล้วคุณผู้ชม วู้ แล้วตอนนี้เราก็สามารถทำกระสุนปืนได้แล้วนะ กระสุนปืนในเนี่ย ปืนแรงอะ <laughs> เป็นอะไรที่ โอ พี มาก เพราะว่าปืนเราได้จากถ้ำลาวามาแล้วไง นี่แต่ว่าทีเด็ดคืออีกเลเวลเดียวครับผมเราก็สามารถ craft อานขี่เจ้าเพทาโนดอนได้แล้ว นี่นะครับผมมันจะเป็นภารกิจอย่างนี้นะก็คือ Hunt Terabird นั่นก็คือตามล่าเทเลเบิร์ดเป็นจำนวนสามตัวนะ เมื่อกดรับภารกิจมาแล้วมันก็จะมีลูกศรบอกนะครับว่าเทเลเบิร์ดอยู่ตรงไหน หรือเราจะเปิดแผนที่เพื่อดูก็ได้นะ ไป จริงๆมันจะบอกให้เรา craft ดาบขึ้นมาอันนึงนะ ปลดล็อกต้องปลดล็อก engram ก่อนนะครับ ก็คือปลดล็อก engram ที่มันเป็นเงื่อนไขที่จะรับภารกิจ เราปลดล็อกมาแล้ว แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้อง craft ก็ได้นะ เราแค่ทำการ ออกล่ามันแค่นั้นเอง ถึงไหมวะเนี่ย เออ เออ ถึงอยู่ ไป เรามีเจ้าคิรัวผู้แสนองอาจครับผม อย่าไปตื่น มันสิซ้ำได้ในนี้ภาษาเทเลเบิร์ดซื่อๆนี่ เฮ้ย และแน่นอนครับว่าตะกี้ที่เห็นผมปลดล็อก engram ชาโคใช่ไหม ใช่ครับผม ผมจะไปจับจระเข้ครับ หลังจากที่ผม ได้ดาบ Excalibur มานะ <laughs> ไปเรื่อยดาบ Excalibur บ้าบอคอแตก ไหนวะ เทเลเบิร์ดอยู่ไหนวะ อ่ะ ไอ้ไบโอนิก ไอ้ไดโนเสาร์คล้ายๆจระเข้นะครับผม ตุ๊กเข้นะ บักหานี้ต้องระวังมันเป็นพิเศษนะครับ เวลามันอยู่ในน้ำนี่มันจะทำการ stun เราได้รัวๆเลยนะ เป็นอะไรที่โกงมากเหมือนกัน ไหนวะเทเลเบิร์ด ไม่เห็นเลย ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเทเลเบิร์ดเพลบาก เอ้ยเอ้ยนั่นไงนั่นไงฝั่งนั้นไง โอเค นี่นะครับ แล้วเวลามันเข้าใกล้เรื่อยๆนะ มันจะดังเป็นเซนเซอร์อย่างนี้แหละ มาดิ เทเลเบิร์ดก็เทเลเบิร์ดนะเว้ย มาดิ ไอ้ไก่นรก มานี่เอ้ยเอ้ย เลเวลร้อยเจ็ดเหรอ นี่ เราต้องข้ามอีกสองตัวนะคุณผู้ชม อย่าไปหวั่นครับ คิรัวเราค่อนข้างที่จะโกงเอาเรื่องอยู่นะ มาดิ เฮ้ย อยู่ไหนอีกวะเนี่ย อืม โอ้อยู่แถวนั้นเหรอ ได้ได้ได้ อีกสองตัวนะครับผม เราก็จะได้รับดาบบลูปรินท์แล้ว อันนี้เป็นภารกิจ basic basic ง่ายๆเลยนะ วิธีการหาดาบบลูปรินท์เนี่ย มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือลงถ้ำนะครับ ถ้ำพิษอะแต่ว่าถ้ำพิษผมขอไม่แนะนำแล้วกัน เพราะค่อนข้างที่จะ ลำบากเอาเรื่องอยู่ ไหนวะเทเลเบิร์ด นี่ไม่ใช่เทเลเบิร์ดนะครับ วิ่งไปไกลนี่ ตายไปซะ ตายไปซะไอ้น้องเอ้ยพ่อมึงเอ้ยตกใจ จังหวะหันมา ไอ้บ้า เฮ้ยหาเว้ย ใจหายใจความ แล้ววิ่งเหมือนหมาอยู่สิสองตัววิ่งไล่ไอ้แกลิมัสนั่น จระเข้หลังโก่งนะครับผม มันชื่ออะไรวะแออลืมชื่อมันแล้ววะ ค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะ ไอ้ตัวนั้นนะมันสามารถงับเราลงจากหลังสัตว์ที่ขี่ได้ อย่าประมาทเชียว มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย นี่แหละสัญญาณบอกว่าทางนี้โอ้ raptor สองตัวเลย Come on baby Come on อู้กูยิงไม่โดนเลย ก็เข้ามาดิครับ ก็มาดิครับ เออ ก็มาดิครับ ใกล้แล้วครับ เราใกล้ที่จะเจอน้องแล้วนะ เทเลเบิร์ดอยู่ไหนเอ่ย อืม ต้องเที่ยวกดแผนที่ดูนะ รู้สึกเหมือนว่าจะ มาหลุดออกจากเซ็นเซอร์แล้วเนี่ย คือน่าจะอยู่แถวแถวแถวบนนั้น นี่ไง ลูกศรมันชี้อยู่ตะกี้ ต้องขึ้นทางนี้ไปใช่ไหม โอเค กดกระโดดรัวๆก็ได้นะ หมาป่าเวลาเดินขึ้น แต่ว่ามันเปลืองพลังงานโดยใช่เหตุไง วิ่งปกติก็พอละ อยู่ไหนวะ ไก่แค่นกโง่ๆสองสามตัวนี่มันหายากจังเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว raptor raptor มึงใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน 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 เข้ามาดิ เอ้ย โอ้ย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 คิรัว ช่วยพ่อด้วย ชิบหายแล้ว คุณผู้ชม โอ้ my god เกราะกูแตก อ้า กูตาย แม่มึงเอ้ย พลาดไปว่ะคุณผู้ชมตะกี้ ดีนะ คือก่อนที่จะเข้าเกมผม save ตัวเองไว้อยู่ไง ไม่งั้นเสียเวลาเลยนะเนี่ย โถ่เอ้ย มา เอาใหม่ มันพลาดไง มันพลาดไง คือเวลายิงธนูนะครับ เราต้องยิงล็อกหัว raptor ดีๆมะ ถ้าเรายิงใส่ล็อกหัว raptor ดีๆนี่ damage มันจะแรงกว่าเดิมอีกนะ นี่เดี๋ยวผมใช้เป็นธนูเหล็กแม่งเลยทีนี้ ธนูเหล็กนะครับ จะช่วยเสริม damage ให้ธนูเรานี้มี damage สูงขึ้นนะ เอาง่ายๆก็คือสูงกว่า damage ไอมี damage สูงกว่าลูกดอกธรรมดา นี่ เข้ามาดิ เข้ามาดิ เฮ้ย อืม อยู่ไหนวะ เทเลเบิร์ดอะวึบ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 ผมว่าไม่ใช่อยู่ข้างล่างนี้แล้วแหละ น่าจะอยู่ข้างบนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตามหามันกันดีกว่า ดูดิ raptor กี่ตัววะเนี่ยห้าตัวเลยนะ ทางนู้นอีกนะ ถ้าสังเกตดีๆอะ ไอ้เหี้ย นี่มันป่า raptor หรือเปล่าวะเนี่ย เข้ามาดิ ครั้งนี้จะไม่มีการพลาดครั้งที่สองครับ เข้ามาดิ เข้ามาดิ อยู่ไหนวะ นี่ไง โอ้โหเหี้ย raptor แม่งเยอะชิบหายเลยสัส มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ เราสามารถขี่ไดโนเสาร์ของเรานะ แล้วก็ไล่ตีตัวที่ภารกิจมันบอกได้ อันนี้มันไม่จำเป็นที่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องฆ่าด้วยตัวเราเองนะ จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียง ได้ยินเสียง กูว่าแล้ว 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 ได้ยินเสียง นี่เราเดินถอยหลังนะครับ ตะกี้เราไม่ได้เดินถอยหลังไง เรามัวแต่มัวซูมกล่องซูมดากนะ ซูมสิยิงหัวไม่นะมันก็ยองหัวกูเอารถ เออ มันอยู่ไหนวะ Terrorbird มันหายากขนาดไหนวะ ไอมาเฟียแห่งป่า redwood นี่ส่วนมากแม่งจะวิ่งใส่เราเองนะ เราไม่ต้องตามหามันให้ยุ่งยากนะครับ นี่ไงนี่ไงเหมือนได้เจอละ Terrorbird โง่ๆสวัสดีมึงกำลังแกตัวไอ้นี่อยู่ใช่ไหม กับกูปะล่ะกับกูปะล่ะ มวยถูกคู่หน่อยครับน้องชาย อยู่ไหนอีกวะเฮ้ยครบแล้วนี่โอ้ my god ได้ดาบบูปินแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องมาลุ้น damage กันนะ เออแล้วตอนนี้กูอยู่ท่ามกลางอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอตั้งหลักแป๊บนึง มันช่างอันตรายหุยหมีพี่หมีดุร้ายโอ้โหอยากจับจังเลยอะ หมีนี่เอาลงถ้ำแม่งก็โกงเอาเรื่องเหมือนกันนะ ขออนุญาตอัพเวลให้น้อนขี้รัวเราก่อนนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาลุ้น damage ไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชม ในโหมด medium อะ damage อยู่ประมาณ สองสามร้อย ก็โอเคนะโอเคปุ๊บอุ้ยสามร้อยสามสิบห้า เอาว่าคุณผู้ชม นี่นะครับก็คือวิธีการหาดาบบลูปินนะครับจากภารกิจ โอ้ถือว่าใช้ได้เลยนะเออว่ะจริงๆมันจะมีเทคนิคอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครได้ damage ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะตอนที่ฆ่า Terrorbird ได้ถึงสองตัวนะเหลืออีกตัวหนึ่งก็จะฆ่าสำเร็จใช่ไหมผมแนะนำนะให้กดออกเกมแล้วก็ save แล้วเวลาสุ่มออกมาถ้าเกิด damage ไม่โอเคเราก็ค่อยกด reset แล้วก็เข้าเกมมาแล้วก็ทำภารกิจใหม่เว้ยอันนี้คือเทคนิคนะ เข้าใจปะเออ <laughs> เดี๋ยวผมขอดูนะผมว่าจะจับจระเข้ไปสักตัวว่ะ จริงๆกบก็อยากจับนะแหมสวัสดีป๊อปปี้ จำพ่อได้ไหมมึงเป็นใคร ทักถามกูทำไมมึงต้องการอะไรเออน่าจะไม่ใช่ป๊อปปี้แล้วแหละ เออจระเข้ตะกี้อยู่เห็นเต็ม บึงเลยนะ อะไรมึงคอปปี้ คอปปี้อะไรมึง ไปไหนหมดแล้วอะ จระเข้อะ grizzly bear หมีดุร้ายโอ้โห สู้หมีไม่ได้ไอ้เหี้ยแต่หมีแม่งก็โหดจริงนะคุณผู้ชมไม่ใช่ขี้ๆนะครับหมีอะ ตีก็แรง ตีแรงมากอะคือไม่ใช่ก็แรงหรอกหมีอะอย่าประมาทเด็ดขาดเลยนะอันนี้เวลเท่าไหร่เซฮายชาโค มานี่มานี่มานี่เลเวลห้าสิบเหรอไอตัวนี้อะเลเวลเท่าไหร่เซฮายชาโคเลเวลสี่สิบโอ้โหไอเหี้ยเวลน้อยกันทั้งนั้นเลยเลือดก็น้อย อะไรของพวกมึงกันวะเนี่ย มานี่ดิมานี่ดิ come on man come on man มาเออนี่นะเดี๋ยวผมจะอืมทำการตีไปแล้วซูมกล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลือจระเข้ตัวเดียวเองมึงอย่าไปหาเรื่องหมีไอ้จระเข้ไอ้เหี้ยกูว่ามึงชะตาขาดแล้วแหละจระเข้กูไปหาตัวอื่นก็ได้ หาเรื่องหมีเท่ากับขิดผมพูดจริงๆจระเข้อะ มวยไม่ถูกคู่ซะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเหมือนผมเห็นจระเข้แล้วเลเวลขอสูงสูงขอสูงสูงโอ้โหเลเวลยี่สิบห้า เลเวลยี่สิบห้าเลเวลยี่สิบห้ามึงยังกล้าเป็นจระเข้อยู่เหรอวะเลเวลแค่เนี้ย เราท่องไปในหนองน้ำอเมซอนกันเลยดีกว่าเผื่อเราจะเจอจระเข้ที่มีเลเวลสูงๆเลเวลยี่สิบโอ้โห โอ้โห โอ้โห คือมันเจอมันก็เจอแล้วก็จริงครับแต่ว่าเลเวลอ่ะมันน้อยเกินไปเว้ย เราต้องมองถึงระยะยาวครับถามว่ายาวแค่ไหนก็เอาประมาณสัก แสนเมตร เลเวลห้า เหนื่อยไหมลูก อาจจะเหนื่อยนิดหน่อยครับแต่ว่าเพื่อพ่อผมสู้ได้ ผมมีแผนอยู่นะครับคุณผู้ชมครับจริงๆผมมีแผนที่อยากจะลองจัดไอ้ rank อะ rank ให้พวกไดโนเสาร์พวกนี้ว่าตัวไหนอยู่ประมาณ A B C อะ ในสไตล์ของช่องผมนะ ดีปะ เอ้ยนี่ไงนี่ไงไงเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นะครับก็คือต้นพิษนะ เผื่อน้องๆคนไหนแบบอยากที่จะเก็บเอาไปปลูกไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเหมือนได้ยินเสียงงูอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เออช่างมันแล้วกันไปดีกว่า ให้ตายเหอะผมจะเจอชาโคไหมเนี่ย วันนี้เลเวลเท่าไหร่วะตัวนี้เลเวลยี่สิบโอ้โหเวลน้อยจัดเลยอะ ถามว่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้การแล้วน้ำมันลึกแบบนี้ น้ำลึกอย่างนี้ ตัวอะไรกัดผมอย่าบอกนะว่าผมโดนปิงอะ เฮ้ยโดนปิงหรือเปล่า ถ้าโดนปิงนี่แย่เลยนะครับผมจำเป็นที่จะต้องโดดลงกองไฟแล้วถ้าเกิดติดพิษนี่ก็จำเป็นที่จะต้องทำยาถอนพิษอีกต่างหาก อ๋อเนี่ยแหละน้ำมัน ระดับไอ้นี่ไง อ่ะไหนดูดิมีปิงติดตัวเปล่า ก็ไม่มีนะเออโชคดีอยู่ที่ไม่มีหรือว่าหมา ขี้ล่วงผมติดวะดูดิว่าเลือดนอนลดหรือเปล่า ไม่ได้ลดนะเฮ้ยไม่ไม่ไม่ได้ลดก็เคี้ยแล้วครับแม่งติดอยู่หน้าหมากูเนี่ยไอ ออกไปออกไป อือ นี่น่าจะออกแล้วนะ นี่นะครับก็คือวิธีการเอาปิงออกนะครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชาโคตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ ให้คุกกี้ทำนายกันโฮมิซิมิโอชูนาตาตีเลเวลยี่สิบห้าโอ้ยเลเวลแม่ง น้ำน้อยต้อยต่ำจริงๆเลยอะ มันต้องคุ้มกับยาคูณสิบของเรานะ ไม่ใช่ว่าจับมาเล่นๆนะครับผมโหมด medium มึงจะมาเลเวลห้าเลเวลยี่สิบมึงบ้าเปล่า นี่ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้เวลยี่สิบอีกแล้วอะไรกันวะเนี่ย จระเข้ตัวโหดมันมีไหมวะแถวนี้ฮะกูถามจริงเหอะมีแต่กระป๋องปล่อยง่องง่อยง่องแง่วกูโดดลงไปหาเลยแล้วกันเวลเท่าไหร่เนี่ย เอ้ยเลเวลเก้าสิบห้าเพศเมียด้วยเอาเรื่องว่ะ มามามาทางนี้มาทางนี้จระเข้น้อยจระเข้น้อยชาโคน้อยมาซี่ เอออย่าบอกนะว่ามึงขึ้นไม่ได้อะ ประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ได้ ขึ้นมาขึ้นมา มึงขึ้นมามา กู ไม่สนแล้วมึงขึ้นได้ไม่ได้กูเอาแม่งตรงนี้เลยแล้วกันอืม อืมอืมเหมือนว่าตัวผมจะโดนปิงอีกแล้วนะคุณผู้ชม อืมสลบไปไอ้ damage ที่โดนนี่ไม่ใช่จากจระเข้นะครับจากปิงนะ โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วสลบแล้วครับ ไอ้จระเข้ชาละวัน ชาละวันคนดีจระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทาราน มานี่มึงมานี่ ไอ้นี่เวลเท่าไหร่เวลสิบห้าอ๋อเป็นผัวเหรอมึงเป็นผัวมันเหรอกูขออนุญาตเอาตัวเมียมึงไปแล้วกันโอ้ยจระเข้หลังโป่งสองตัวเลยไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วต้องระวังดีๆต้องตั้งใจสู้หน่อยนะครับถ้าสู้กับพวกนี้เลเวลเท่าไหร่เลเวลห้าสิบโอ้โหบอกแล้วว่าจระเข้เลเวลสูงๆนี่แม่งไม่ค่อยมีนะ โอ้ยแล้วทำไมมันเยอะแยะไปหมดเลยวะเนี่ยโอ้ยหามเลยแต่ไม่ต้องห่วง ยิ่งเยอะยิ่งดีครับเราได้เนื้อชิ้นใหญ่มามา อ่ะกินเข้าไป charcoal เรียกเป็นโกโก้เป็นช็อกโกแลตเลยกู แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับประเด็นคือหมาป่าผมก็ดัน ติด พิษปิงอีกแล้วมึงติดส่วนไหนวะขอดูหน่อยดิฮะ ฮะปิงอยู่ไหนวะลูกฮะปิงเกาะอยู่ตรงไหนเองวะฮะ ไม่เห็นวะว่าปิงอยู่ตรงไหนอะอย่าบอกนะว่าโดนไอ้ตรงนั้นน่ะ ไม่นะไม่ใช่นะ อืมปิงติดอยู่ตรงไหนวะตรงตีนเหรอหรือว่าตรงตูดวะ มันขึ้นขึ้นเยอะไหมวะขึ้นเยอะอะไรวะแต่เยอะปกติเยอะอยู่นะใช้ยาคูณสิบแล้วก็ใช้เนื้อน้องใหญ่อะโอ้ยเต็มเลยปลาบิเรนย่า มาดิมาดิ มาสิมาสิ จับเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูแป๊บนึงเอ้ยเดี๋ยวว่าแล้วว่าแล้วว่ามันยังตายไม่หมด ถ้าจับเสร็จเลเวลจะบวกอีกสี่สิบเจ็ดโอ้ my god เลเวลร้อยห้าสิบสองแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเรื่องว่ะร้อยห้าสิบสองหรือร้อยสี่สิบสองวะ ช่างมันเถอะเรื่องนั้นอะ เฮ้ยคุณผู้ชมน้องหมวกแตก อ่าทำไงดีก็แค่ซ่อมให้ใหม่ก็จบปะโวยวายทำไม นี่น้องคิรัวโคตรน่ารักผมคัดเลือกหมวกให้น้องโดยเฉพาะ
ขอบคุณครับสำหรับสิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับผมแต่ทีหลังไม่ต้องนะไอ้สัตว์เอ้ยพากูมาโดนปิงเกาะสองสามรอบอยากแหยงอยากแหยง
โหน่าแบบน่ากลัวมากอะแต่ว่าในความเป็นจริงก็สวยมากเฮ้ยแม่งปรับใหม่จระเข้กูตัวผอมขึ้นเปล่าวะเนี่ยฮะ มันมีความเรียวความผอมขึ้นอยู่นะ ดูดิสีตัวมันกับอะไรก็ชัดขึ้นไอ้เชี่ยแม่งเท่ชิบหายเลยว่ะอยากเป็นจระเข้ว่ะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอน request กลับบ้านนะครับเดี๋ยวให้น้องชลวันอยู่นี่นะหวังว่ามันคงไม่ตายหรอกมั้งไป เดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเช้าครับคุณผู้ชมไปกลับบ้านก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสำหรับอานของน้อนนะครับ สามารถ craft ได้ตอนเลเวลสามสิบห้านะครับ นี่ ตอนนี้เราก็เลเวลสามสิบเก้านะครับ หลังจากที่เราไปตามจับน้องจระเข้มานะ เจ้าเข้น้อยนะครับผม เลเวลต่อไปก็จะจับกบได้ละ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถที่จะ ขี่เพทาโนดอนได้แล้วนะ แต่ว่าไว้คลิปหน้าก่อนแล้วกันครับผม คลิปนี้เราขอทำการไปสนุกกับน้องชาละวันก่อนดีกว่า เฮ้ย น่ารักจริงๆ น่าจะคลิปหน้านะที่จับเพทาโนดอนนะครับ แล้วก็อาจจะไป ดูในส่วนของถ้ำสกายลอร์ดแล้วก็ถ้ำอื่นนะ อะไรหลายๆอย่างมา นี่ เอ้ยผมพูดจริงๆนะ ชาโคมันโดนปรับปะวะเนี่ย เดี๋ยวกูจะเรียกชาโคจระเข้เอาเป็นชาละวันหรือเปล่า ไอ้ชาละวันลูกรักของผมนี่มันโดนปรับหรือเปล่าวะคุณผู้ชม ดูนะ ผมมีความรู้สึกว่ามันผอมกว่าเดิมเยอะมากเลยนะ ใช่ปะ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นภาพให้ดูตอนที่ผมจับได้ในซีซั่นหนึ่งนะ หรือผมคิดไปเองวะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้ยเดี๋ยวกินอันนี้ โอเค เนี่ย ตัวมันเป็นเรียวๆผอมๆขึ้นนะ ไปสำหรับ ของที่ใช้ craft อันก็จะมีตามนี้นะครับ ซีเมนต์นี่หาได้จากการที่ขโมยจากรังบีเวอร์นะ หรือจะใช้กบไปตีแมลงก็ได้ผม หรือใครอยากรู้ว่ามีวิธีไหนบ้างนี่ผมทำคลิปไว้หมดแล้ว โอเค ไป ชาละวัน โดดเลยลูก พุ่ง นี่ แล้วไม่ต้องพูดถึง speed ครับผม ว่องไวมาก <laughs> เป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับ เป็นอะไรที่แบบ หืม เจ้าพ่อแห่งหนองน้ำ ชาโคจระเข้ยักษ์ ปุ๊บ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 
เห็นเหยื่อแล้ว เฮ้ย ไก่ นั่นมันไก่ใช่ไหม
งาบแม่งเลย งาบแม่งเลย <laughs> ตาย ตาย ตายไปดิ ตายไปดิ
สวัสดีเจ้ามอสชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอหน่อย อืม โดดสวบ โดดสวบ ไอตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ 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 เอาปะล่ะ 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 ลงน้ำ ลงน้ำนั่นมันถิ่นข้าเว้ยไอ้น้อง ในน้ำนี่ค่อนข้างที่จะกลับตัวลำบากนะ เพราะว่าน้องแบบเร็วมากเลยนะคุณผู้ชมจระเข้อะ ลองกับไอตัวนี้หน่อยดีไหมวะ โอ้โห เวลแปดสิบเลยเหรอ มาดิ สักหน่อยก็ได้ สักหน่อย โอ้โห ไม่ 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 ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว มันสู้เล็บยาวไม่ได้หรอก จริงๆ โอเค คุณผู้ชมไว้มาติดตามกันใหม่ใน part หน้านะครับผม สำหรับ part นี้เราก็ได้ ดาบบูปิน แล้วก็ได้นนชรวันมาตัวหนึ่งนะครับผม ผมจะไปคิดแล้วก็หานะครับว่าผมจะ renovate บ้านแล้วก็จะทำยังไงให้ level up ไวๆมันจะได้ทำอะไรแบบหลายอย่างไง คือตอนนี้ผมอยากทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำไว้ใน ARK เออ เข้าใจปะ ผมอยากที่จะลองลง dungeon ดูนะสำหรับซีรีส์นี้ โอเคครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ไปแล้ว เจอกัน โห ตัวแม่งใหญ่มากเลยอะตัวมันยาวกว่าบ้านกูอีกอะคุณผู้ชมดู